สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ สาวดอยพามาดู อันนี้ ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นะ บางคนก็เรียกมหาโชค บางคนก็เรียกมหาลาภ ก็เอ้า ใครจะเรียกไงก็เรียกไป อันนี้ต้น กวน อะไรนะ ต้นหลิว อันนี้ก็ขิง เอามาปลูกไว้งั้นแหละ อันนี้เหมือนเขาเรียกนางกวักที่แรกอยู่ในกระถางอะ ไปไปมามาหล่นตกลงไปอยู่ข้างล่างเฉยเลย สงสัยเขาไม่ชอบอยู่ในกระถาง อ่ะ เนี่ย ต้นมหาโชค มหาลาภอะไรนี่แหละที่เขาเรียกกัน ออกต้นมา4ต้นปีนี้จะออกปีละครั้งเองนะ ในกระถางของสาวดอย ดู เห็นสัจธรรมอะไรไหมคะ วันก่อนดอกสวยสวยสีขาวบานสะพรั่งเลย วันนี้แห้งหมดแล้ว ได้ข้อคิดสัจธรรมอะไรกันบ้างไหม แต่ของสาวดอย สาวดอยได้เยอะเลย นะ มันก็เหมือนชีวิตของเรานี่แหละเนาะ ชีวิตเราก็เหมือนไอเนี้ยช่อดอกไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงอะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บเดียว แล้วก็ดับไป จริงๆแล้วไอ้ช่วงเวลาที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันไวมากเลยนะ แป๊บเดียวนั่นแหละ แต่เพราะว่าเราเห็น เหมือนดอกไม้อะ เราเห็นมันบานอยู่ วันนี้ก็ยังเห็น พรุ่งนี้ก็ยังเห็น แต่จริงๆแล้วพอเขาบานสุดแล้วเขาก็เสื่อมสลายลงทุกขณะ เพียงแต่ว่า เราไม่รู้สึกเอง ก็เหมือน ความแก่ในตัวเรานี่แหละ ก็เสื่อมสลายทุกวินาทีเลยนะ ไม่ใช่แค่ทุกนาทีนะ ทุกวินาทีเลยนะ แต่เราไม่รู้สึกไง มันก็เหมือนอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เป็นสุข ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป มันก็ไม่มีอะไรอยู่เที่ยงแท้ถาวร เพียงแต่สิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะ เราจะยึดมันไว้ไหม หรือเราจะปล่อยมันไป พอมันผ่านเข้ามา เราก็แค่รับรู้ว่ามันผ่านมา แล้วเราก็ปล่อยมันไป หรือเราจะยึดมันไว้ ไอ้ยึดมันไว้นี่ไม่ใช่ยึดไว้แบบนี้นะ ก็ยึดมันไว้ในใจอะ ไอ้ยึดไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวเมื่อยแขนเราก็ปล่อยนะ แต่อะไรที่เรายึดไว้ในใจเนี่ย สาวดอยก็เคยนะ โอ้โห ทุกข์มากเลยนะ ยึดอยู่นั่นแหละ ปีสองปีก็ยังจำได้อยู่นั่นแหละ ไม่ยอมลบมันสักที นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็มาคุยกันแค่นี้เนาะ สาวดอยก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร อันเนี้ยเป็นต้นพุทธชาติ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ